สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะ จากคนที่เคยเป็นที่รักได้รับคำชมมากมายแล้วก็ต้องมาเจอกับมรสุมคำวิจารณ์ ถูกสังคมจับจ้องอย่างหนัก เราจะมาดูกันว่าคนเราจะผ่านพายุแบบนี้ไปได้ยังไง โดยที่ชีวิตไม่พังลงไปซะก่อน ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันเนี้ยมาจากบันทึกเกี่ยวกับบทเรียนชีวิตของเจนนี่เลยค่ะ โดยเฉพาะส่วนที่ว่าด้วยการรับมือกับดราม่า
ครับ สวัสดีครับ เรื่องนี้น่าสนใจจริง ๆ ครับ ในมุมมองของการจัดการภาวะวิกฤต หรือ crisis management เนี่ย ถือเป็นกรณีศึกษาที่ดีเลย เราจะได้เห็นกลยุทธ์การรับมือเวลาที่ชื่อเสียงถูกท้าทายอย่างรุนแรง เราจะมาดูข้อมูลจากบันทึกกันครับ ทั้งตัวเหตุการณ์เองแล้วก็วิธีที่เขาเลือกตอบสนอง ซึ่งมีอะไรให้เรียนรู้เยอะเลยครับ
งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าค่ะ จากข้อมูลที่มีอยู่เนี่ย ประเด็นดราม่าหลักๆ ที่เจนนี่ต้องเจอตอนนั้นมันมีอะไรบ้างคะ เหมือนจะเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ครับ ตามบันทึกเนี่ยระบุว่ามีหลายเรื่องปะทุขึ้นมาพร้อม ๆ กันเลย หลักๆก็คือเรื่องการแบ่งผลประโยชน์รายได้ที่ไม่ค่อยลงตัวกับลิลลี่ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนมาก แล้วก็ยังมีเรื่องการจ้างงานนักร้องคนอื่น ๆ ที่กลายเป็นคำถามขึ้นมา
อ๋อค่ะ
แล้วที่หนักไม่แพ้กันก็คือเรื่องส่วนตัวต่างๆ ที่ถูกขุดคุ้ย ถูกเอามาวิจารณ์ในโซเชียลมีเดียแบบค่อนข้างกว้างขวางเลย
โห
ครับ ถือว่าหนักมากครับ เพราะมันกระทบทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวไปพร้อม ๆ กันเลย
ฟังดูเป็นสถานการณ์ที่กดดันมากๆเลยนะคะ แล้วในบันทึกเขามีบอกไหมคะว่าเจนนี่รับมือกับเรื่องทั้งหมดนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ จุดนี้น่าสนใจมาก ในบันทึกเขาอธิบายวิธีรับมือที่เรียกว่าเป็นสไตล์มืออาชีพ ใหม่ไฟแรง
อืมอืม
ซึ่งไม่ได้หมายความว่าตอบโต้แบบเกรี้ยวกราดนะครับ แต่เป็นการผสมผสานกันระหว่างความนิ่ง การคุมอารมณ์ แล้วก็การตอบสนองอย่างมีกลยุทธ์ คือเขาเลือกที่จะไม่โต้ตอบด้วยความรุนแรงทันที แต่จะประเมินสถานการณ์ก่อน
ค่ะ
มีการขอโทษในส่วนที่จำเป็นจริง ๆ แล้วก็เลือกจังหวะที่เหมาะสมในการชี้แจงข้อเท็จจริง และที่สำคัญเลยคือการแสดงภาวะผู้นำในทีม เพื่อไม่ให้องค์กรเสียขวัญไปด้วย
อ๋อ
การนิ่งในที่นี้เลยไม่ใช่การเพิกเฉยนะครับ แต่เป็นการควบคุมสถานการณ์ไม่ให้มันบานปลาย แล้วก็พยายามคุมทิศทางเท่าที่ทำได้
การเลือกที่จะนิ่งแล้วก็สื่อสารเท่าที่จำเป็นนี่ก็น่าสนใจนะคะ แต่ว่าในมุมของคนนอกหรือคนที่ไม่พอใจ การนิ่งแบบเนี้ยมันไม่ยิ่งทำให้เกิดคำถามเหรอคะ หรืออาจจะถูกมองว่าเอ๊ะไม่ใส่ใจหรือเปล่า หรือพยายามจะหลบเลี่ยงประเด็นอะไรแบบเนี้ย
ครับ เป็นคำถามที่ดีเลยครับ แน่นอนว่าช่วงแรกๆการนิ่งเนี่ยอาจจะถูกตีความไปได้หลายทาง ในบันทึกก็มีพูดถึงความอึดอัด ความไม่เข้าใจจากสังคมบางส่วนอยู่บ้างเหมือนกันครับ
อืม ค่ะ
แต่แนวทางนี้เขาเลือกโดยมองผลระยะยาวเป็นหลัก คือหลีกเลี่ยงการปะทะที่เหมือนสาดน้ำมันเข้ากองไฟ แล้วก็เชื่อมั่นว่าการกระทำการพิสูจน์ตัวเองในระยะยาวเนี่ยจะเป็นคำตอบที่ดีกว่า ซึ่งอันนี้ต้องใช้ความอดทนสูงมากครับ แล้วก็ต้องยอมรับความเสี่ยงที่จะถูกเข้าใจผิดในช่วงแรกด้วย
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ มันเหมือนเป็นการเดิมพันกับเวลาแล้วก็การกระทำในอนาคตเนอะคะ
ใช่ครับ
แล้วจากข้อมูลเขามีพูดถึงการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นบทเรียนหรือเป็นโอกาสบ้างไหมคะ
มีครับมี และนี่ก็เป็นอีกส่วนที่สำคัญมากคือ แทนที่จะปล่อยให้ดราม่ามันกัดกินหรือทำลายการงานไป กลับมีการเอาบทเรียนที่เจ็บปวดพวกนี้แหละ มาเป็นแรงผลักดันในการปรับปรุงตัวเอง ปรับปรุงทีม
ค่ะ
มีการทบทวนกระบวนการทำงาน การสื่อสาร แล้วก็ลดการแสดงความเห็นในประเด็นที่ สุ่มเสี่ยงจะเกิดความขัดแย้ง แล้วหันไปทุ่มเทกับการพัฒนาคุณภาพผลงานให้ดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยครับ เหมือนยอมรับข้อผิดพลาด แล้วใช้มันเป็นบันไดให้เติบโตขึ้น
การลงมือแก้ไขจริงจังนี้สำคัญมากเลยนะคะ แล้วผลลัพธ์ของการรับมือแบบนี้แล้วก็การปรับปรุงตัวเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะในภาพรวม
ครับ ถ้ามองภาพรวมเนี่ยจะเห็นว่าถึงแม้จะมีเสียงวิจารณ์หนัก ๆ อยู่ แต่ก็ยังมีแรงสนับสนุนจากกลุ่มแฟนคลับที่ ค่อนข้างเหนียวแน่นอยู่ส่วนหนึ่ง
อืม
ประกอบกับการที่ช่อง YouTube หรืองานต่างๆ ก็ยังเดินหน้าต่อไปได้ มีผลงานคุณภาพออกมาเรื่อยๆ จุดเนี้ยแหละครับที่พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถในการยืนหยัด การฟื้นตัวหรือที่เรียกว่า resilience
ค่ะ
มันแสดงให้เห็นว่าแม้ภาพลักษณ์จะถูกกระทบ แต่แก่นของการทำงาน ความตั้งใจจริง มันยังสื่อไปถึงกลุ่มคนที่เชื่อมั่นได้อยู่ ซึ่งก็น่าสนใจนะครับ มันทำให้เกิดการแยกแยะระหว่าง กระแสกับแก่นแท้ในสายตาของบางคนได้เหมือนกัน
งั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่า บทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้ตามที่บันทึกไว้ ก็คือดราม่าหรือวิกฤตที่เข้ามา แม้มันจะหนักจะทำให้เราสะดุดหรือเจ็บปวด แต่มันอาจจะไม่ใช่จุดจบเสมอไป ถ้าเราเลือกที่จะเผชิญหน้ากับมันอย่างมีสติ เรียนรู้จากมัน แล้วก็ยังคงมุ่งมั่นทำในสิ่งที่เราเชื่อต่อไป
ใช่เลยครับ แนวคิดหลักที่สะท้อนออกมาจากบันทึกคือแบบนั้นเลยครับ ชัดเจนมาก
มีประโยคนึงจากในบันทึกที่ดิฉันคิดว่าสรุปได้ดีมากเลยค่ะ เขาเขียนไว้ว่าดราม่าอาจทำให้สะดุด แต่ไม่ใช่จุดจบ ถ้าเรายังเป็นตัวเองทำดีต่อไป วันหนึ่งคนจะเห็นเองว่าอะไรคือเรื่องจริง เป็นข้อคิดที่ทรงพลังมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ เห็นด้วยเลยครับ และจากเรื่องทั้งหมดนี้ มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจตามมาเหมือนกันนะครับ ให้เราได้ขบคิดกันต่อ
ค่ะ ยังไงคะ
คือนอกเหนือจากการเรียนรู้วิธีเอาตัวรอดจากพายุวิจารณ์ หรือการจัดการวิกฤตเฉพาะหน้าแล้วเนี่ย ประสบการณ์ที่ต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินของสาธารณะแบบรุนแรงอย่างนี้ มันจะส่งผลต่อวิธีคิดหรือทิศทางการสร้างสรรค์ผลงานของคนคนนั้น ในระยะยาวยังไงบ้าง
อ๋อ น่าคิดค่ะ
ครับ มันจะทำให้เขากล้าเสี่ยงน้อยลงไหม หรือจะยิ่งผลักดันให้สร้างสรรค์อะไรที่มันแตกต่างไปจากเดิมเลย อันนี้เป็นประเด็นที่น่าติดตามในระยะยาวครับ